ชอบไหมคะชอบไหมคะ โอ้น้องน้องกลางกระโปรงอย่างนี้เลย อยากหมุนอยากหมุนบ้างใช่ไหมลูกนะคะนานๆจะได้ใส่กระโปรงนะคะ <laughs> ขอบคุณมากอุ๊ยอุ๊ยแอบเห็นรูปแอบเห็นรูป สวยมากวาดเองเหรอคะจริงเหรอ ไม่ได้ปริ้นออกมาเหรอ <laughs> เก่งมากโอ้ยขอบคุณมากเลยเดี๋ยววาดรูปพี่กระแตเป๊ะเวอร์โอ้ยขอบคุณมากเป็นน้องๆแฟนคลับนะคะต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวยังมีอีก หนึ่งความสนุกสนานแล้วก็หนึ่งโชว์นะคะแล้วก็ยังมีอีก เมรีด้วยใช่ไหมนานะดูไปแล้วเดี๋ยวเรามาสะบัดกันต่อดีไหมคะ เครื่องเริ่มร้อนแล้วต้องต่อเลยร้องหยุดหยุดเดี๋ยวเป็นลม <laughs> เครื่องร้อนเครื่องร้อนนะคะข้างหลังคะ ข้างหลังคะ ข้างหน้ายังมีว่างอยู่เข้ามาได้นะคะคุณพี่แบบแอบดูอยู่ไกลๆ เดี๋ยวมองไม่เห็นรูสะดือกระแตนะคะ มาทั้งนี้ต้องเห็นรูสะดือเดี๋ยวไม่เห็นตัวจริงนะคะตัวจริงกระแตต้องโชว์สะดือแต่วันนี้ไม่ได้โชว์เลย เพราะว่าไม่ได้แคะมานะคะดำปิด ต้องปิดหาชุดปิดนิดนึง เริ่มมีแสงสีเสียงเริ่มมีกลางคืนรู้สึกตัวเองสวยขึ้นยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เมื่อกี้พอกลางวันปุ๊บน่ากลัวตาตุบๆยังไงไม่รู้เหมือนเพิ่งตื่นตอนนี้เริ่มรู้สึกเป็นตัวเองขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะพอมืดปุ๊บเราจะดูดีขึ้นนะคะแสงสีทำให้ผีกลายเป็นคนนั่นเอง สวยขึ้นเลยทันที <laughs> โอเคเดี๋ยวแดนเซอร์เปลี่ยนชุดนะคะแล้วยังมีอีกหนึ่งเพลงเพลงนี้ก็ต้องบอกนิดนึงว่าจะเป็นแนวแบบลาตินนะเมื่อกี้เป็นแบบแขกๆไปแล้วกระแตนี่จะออกหลากหลายมากเลยคือเป็นคนที่ทำอะไรแบบว่าไม่เหมือนเดิมนั่นเองนะคะกลัวออกมาเหมือนเดิมเดี๋ยวจะเบื่อกันนะคะเพลงนี้ก็จะเป็นแนวใหม่อีกเหมือนกันแต่ว่าเป็นซิงเกิลที่ผ่านมานะคะไม่เคยเต้นเลยเป็นลีลาศเป็นลีลาศนะคะไหนใครชอบดูลีลาศนะคะเต้นลีลาศอะไรเงี้ยสวยนะนี่แบบโอ้โหอยากเต้นมากแต่ว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันเต้นยากขนาดนี้นะคะเพราะว่ากระแตไม่เคยเต้นลีลาศเลยก็ไปเรียนวันแรกเพลงสะบัดคือต้องเรียน basic นิดนึงเขาให้ทำเอวเป็นเลข8อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วาดเอว คือให้วาดเอวเป็นเลข8ว่าอันนี้คือทำเป็นแล้วแต่ตอนแรกทำไม่เป็นโอ้โหนี่เขาให้ทำทั้งวันเลยทำจนกว่าจะชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็ คือต้องทำแล้วพอเดินกลับบ้านก็ลองทำ เดินไปก็ทำไปเลย <laughs> น่าเกลียดเนาะ อ่ะเราเป็นคนฝึกฝนตลอดเวลาไงฮะเดินกลับบ้านก็ ทำเป็นเลข8อย่างเงี้ยโอ้ยสดใสกันเลยทีเดียว มาเป็นเจ้าบ่าวชุดแดงกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ